สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลอาจารย์เก๊าม้าเก็งนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีบอลที่อาจารย์ชอบมาฝากเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ บอลที่อาจารย์ชอบวันนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นบอลกรีซ ดิวิชั่น 1 เตะเวลาเที่ยงคืน คู่ระหว่างเลเมีย กับ พาไนโทลิกอส อากีนิออน ให้อยู่เลเมียที่ราคาเสมอ เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปของอาจารย์ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคน เฮงๆ รวยๆ นะครับ